หนูทำอะไรคะลูก
ไม่รู้
หนูซาวข้าวอยู่เหรอ แช่ข้าวอยู่เหรอคะ แช่ข้าวอยู่ เอาล้างดีป่ะเนี่ย เก่งจังเลย ใครบอกให้มาแช่ข้าว รู้น่ารักจังเลย
แม่ ขอให้เช็คข้าวทุกวันพ่อก็เหมือนกัน
พ่อกับแม่บอกใช่ไหม บอกไว้ใช่ไหมว่าให้แช่ทุกวัน
วิ
ระวังนะคะ อ่ะ เปิดน้ำใส่ใหม่นะ แช่ โอ้ เบาๆลูกเบาๆ เห็นไหมข้าวดีที่ขอบๆอ่ะลูก อย่าเพิ่งค่ะ เอาน้ำใส่อีกนิดนึงได้ไหมคะ ก็เหมือนที่หนูทำทุกวันนั่นแหละ ที่หนูใส่น้ำยกไปเยอะๆ ล้างซาวข้าวเยอะๆนะลูกนะ ซาวข้าวเยอะๆ อ่า ซาวเยอะๆ ซาวก่อน ซาวก่อน ซาวข้าวก่อน ค่ะ ซาวเบาๆ อย่าทำแรง เดี๋ยวมันข้าวมันกระเด้งออกมาจากอันนี้
เสร็จแล้ว
ล้างเลยค่ะ ถ้า ถ้าซาวเสร็จแล้วก็ล้างเลย
แล้วเทต่อ
ก็เทค่ะ เททิ้งเลย เทเลย มี มีกากไหม มีกากไหม เดี๋ยวคุณแม่ดูสิ โอ้มี
แต่ แต่ว่าหนูจะหนูจะใช้นี้เผื่อข้าวมันหก
ไม่ไม่ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ไม่ เราจะ เราจะแค่เทน้ำออกใช่ไหม อ่ะ เทเลย เทเลย เทเลยค่ะ บอกเพื่อนๆด้วยว่าต้องแช่ยังไงด้วยนะ ครั้งต่อไปอ่ะ เผื่อแบบมีคนไหนที่กำลังจะฝึกแช่ข้าวให้ผู้ปกครองอยู่ก็จะได้รู้ไง ต้องล้างกี่น้ำนะลูกนะ
สองน้ำ
สองน้ำ
ใส่ข้าว
อ่า น้ำออกหมดหรือยังเอ่ย น้ำหมดแล้วก็เอามาใส่น้ำใหม่ได้แล้วค่ะ
ยังไม่อยู่
ยังไม่หมดเหรอคะ แม่ว่าข้าวต้องหกแน่ๆเลยท่าน ที่แช่ข้าวให้แม่ทุกวันทำแบบนี้ปะเนี่ย เดี๋ยวหกนะ เดี๋ยวหกนะลูก โอเคค่ะ อ่ะ ยกไปตั้งไว้ได้ไหมคะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แช่ข้าวให้แม่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย